ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าต้มบะหมี่สำเร็จรูป ฝันว่าต้มมาม่า ต้มไวๆ ต้มยำยำ ฝันว่าต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกิน แปลว่าอะไร ท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดังในสายงานอย่างมากเลยนะ จะมีชื่อเสียงแบบโด่งดังอย่างมากอะ ใครๆก็รู้จักอะ ไพ่บอกว่าให้ไปไหว้พญานาค ไปไหว้พญามังกร จะมีชื่อเสียงโด่งดังในสายงาน ท่านจะได้รับข่าวดี ศัตรูจะพ่ายแพ้ ท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้น ท่านมีดวงที่จะได้ไปงานเลี้ยงงานแต่ง ตอนนี้ท่านน่ะกำลังคิดมากเกี่ยวกับความรัก เป็นช่วงที่ว่าท่านน่ะกำลังคิดมากในเรื่องความรัก ท่านมีเกณฑ์จะได้ไปงานเลี้ยงนะ อาจจะเป็นงานบวชงานแต่งงานเลี้ยงรุ่น คุณจะมีความสุข คุณจะมีความสุข ท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดัง ใครๆก็รู้จัก ให้ระวังนะคะ ช่วงนี้ท่านไม่ควรไว้ใจคนใกล้ตัวให้มากนัก เพราะว่าจะเดือดร้อนได้ เพราะว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวท่านน่ะ บางคนก็ไม่ซื่อสัตย์ ท่านจะถูกรังควานจากคนที่มีกิริยามารยาทเลวทราม เพื่อนที่อยู่ห่างไกลตอนนี้กำลังคิดถึงคุณอยู่ คุณจะมีความสุขและจะมีชื่อเสียง คุณจะมีผลประโยชน์ ตอนนี้เพื่อนที่อยู่ห่างไกลอ่ะกำลังคิดถึงคุณอยู่ คุณกำลังจะได้รับข่าว แต่ตอนนี้มันเหมือนคุณอ่ะกำลังถูกรังควาน เลขนำโชค แปดเก้า แปดเก้า เก้าแปด แปดเก้า เก้าแปด ค่ะ รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มา กรุณาแอดไลน์มา เอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปค่ะ